สังวาน้องยิ่งปีนาเอาเขาไลทบห้าผู้ายอันแลเมื่อมาอยู่โฮมซ้อมกันเยา้ามีลูกมีล้างโฮมซ้อมกันเยาวก่อเขาซ้ำอ่ำหมอหับเอาปุ่นพร้อนอ่ำเสิร์ฟวดยถึงลืมล้า ปล่อยให้ก็เป็นผู้หญิงไหลลืมลา้าลองการนาเฮินเลี้ยงลูกเลี้ยงล้างการกู้เอกุลองอ่านเกี่ยวกับเนื้อนาเฮินนั่นขะเนาะลอกไล่ยตาตจกีปัญหาในก่อหลูไล่แจกเพป,ปั่นปูนพอนกันหลู่ลอุบอ้กันเฮาโพจางแจงเลี้ยงว่าเพอติเป็นผายหาเงินเลี้ยงนาเฮินเพอติเป็นก็ลืมลา้าการนานาเฮินกาบย่ามมือเดียวหนอยอ๋มเซว่าเตมีผู้ใจก้อยอ่านหาเงินเลี้ยงนาเฮินไรผู้หญิงหมางก็หาเงินไรนำหรือเสียกวนใจก็มีตังหนำกล้วยกายให้สังแล้ผู้หญ พเลยหาเงินหล่าในย่อนปูบาผู้หญิงเปลี่ยนผายอันแลลืมละการนาเฮิรนเลี้ยงลูกเลี่ยงล้างย่อนปูบาการผู้ยิ่งนั่นมันมีนำเลือการผู้ยหลายลายปุ่นกวยกาควนายเฮากานปน้ำนาการอ่ำมีย่อยอ่ำมีนำ่ะเนาะก็เพื่อเจ้าใหนแรเมือเขาหาอะไรเงินมาหมางปอกเงินอ่ำเขาถึงเฮิรนก่อสร้างเปลี่ยนลรจางเฮ็ดให้เขาดีซ้อมอ้ยก่ออ้ยเสเสซื้อกินเหล่า กว่าเลกการคำการขึ้นเสียก็เจ้เงินนั่นหมดเซงกว่าลองในสั่งวา่าผู้ยิ่งแลตั้งผู้ใจสองก็อ่อำอุบโอ้กันเผอโปแจงเลี้ยงมือหาอะไรเงินมาเตะเอาเจ้าเนินนาเฮือนกาหือเตะเอากว่าเจ้าเนินสุนตูกาหือลองในก้นผูก้นเมหลู่ยเลว่างแผนกันไว้เต็มไก่มันก็จังเฮ็ดเธอมือเขามีเงินน้ำตั้งหลีเขาก็เตน,น้ำการเจ้าจ่ายเขาก็เตน,น้ำเฮ็ดเธอเงินอันแรเขาหาอะไรมานั่นอ่ำเข้าถึงนาเฮือนน้าเพิงแตกมัน่าเ้าเตีรัดนีซึ่งไหนเนาะ ั่งจะว่าก้นซ้ายหาเงินไหลมาหนึ่งบาทอันตั้งสุดเธอหาักไว้ต่เงินเก็บเงินหอมไววเซอร์เน่าข้าวยามมือจำเป็นเตะในวันตั้งนาตีเอุดมันเธอไหล2 0 0 0บาทเกาะหักกาเซอร์ส่ต่นเนื้อเฮิร์นหาพันเกาะตีเหลือสามพันนั่นสั่งไก่มาจากเพปันกันหนึ่งก็เหลือหนึ่งครึง่งผูซ้ายเขาไข่กว่าซื่อกินสังกออยู่ดีใสเ่เขาเขาเข้าเลซื้อตั้งมลร่างเปี่ยกก็ปล่อยปันเขานางอันแรกกลางใสอเขาไข่เฮ็ดไข่้างนั่น ังซื้อว่าเขาอ่ำบวนถึงเนินนาเฮินก่อตอนตาผู้ยิ่งก่ออันไรมากหนึ่งครึ่งในเงินสามพันนั่นให้หมอซื้อเจ้าตื้อครึ่งเจ้าสูนตัวเหมือนเจ้าหนังซื้อมุนซื้อแปลงซื้อโคหนึ่งตั้งไหวเฮ็ดให้โัรเจ้าเก่าด้วยหางดีหางเล้า นางหือ้อมันตีอ่ำเฮ็ดเธอกวนซ้ายไข่ออกยานเฮินมันตีเฮ็ดเธอจุงจันเจเขาอ่ำไข่กว่าดังเหลอลองในผู้ยิ่งเฮาหลายก็เมื่อมีเสามีผูเยา้าไยเสรปล่อยเนื้อปล่อยโตอ่ำลืมลาห่างผังเสาเก่าเด็กใกล้ลาดว่าอ่ำมีข้าวยำม,มีผูเยา้ามีลูกมีล้างหลูลืมลาลูกล้างหลูมึ่งการนาเฮินอ่ำมีข้าวยำเฮ็ดทางเฮ็ดผังดีเดมันอันไหนมันเปลี่ยนป้ายวน อันแลเจ้าเก่าวนว่าเจ้าเก่ามีเจ้ามีผัวมีเจ้าของเย้าอ่ำไข่เฮ็ดทางเฮ็ดผังอ่ำหนูเฮ็ดทางต่อผู้ใ้ก็เหลือแทงตีเต้มันอ่ำเจอจึ่งนั้นค่ะนะการลืมลาทางผังปูุเจ้าเก่านั่นก็มันเตีเฮ็ดเธอเจ้าผัวเจ้าเก่ามีเสอหักแหลกไข่อยู่ซ้ำมันเตีเฮ็ดเธอเขาไม่เจอไม่ข้ออ่ำไข่ผาดยานกว่าดังหล่อสังว่าเจ้าเก่าห่างดีอยู่กูวันไหน อําว่าเขาดีกว่าอยู่ดีไรกว่าเหตุการณ์ดีไรก็ใจเขาก็เตเสือรับเสือเปี้ยนตีเฮือนอยู่กูขิงข้าวยำลองในน้องน้อง,องปีีวเ,เขาอันเป็นผู้หญิงอย่าเปีปล่อยเนื้อปล่อยตัวขนะมือหาอไรเงินมากก็เฮาเสียเพตาเตซื้อของเซ้าลองหางดีหางงามเฮ็ดเฮอตัวเ,เจ้าเก่าหางดีแลมีอายหอมอายหึนเหมือนหนังเจ้าเก่าตึกเปลี่ยนสาวเมื่อปุ้นมานั่นแหละ สัง่งเสว่าสูตดือเฮ็ดเรื่องนหนอยู่ผู้ใจอันว่านั่นก็เขาอ่ำมีวันเตีไข่ผ่าดยานเยวก็ตอนตากขาเตะกว่ามีเม,ม่น้อยเม่นางอันว่านั่นก็มันเปลีย่ยนลายหยาบเตเตค่ะอ๋อค่ะในวิดีโอในก็คาเฮ้าอ่ำเลยสั่งซอนปีนางเขานองยิงเขาค่ะนะอันในก็คาลาดเปลี่ยนตื้อตังปั่นพัางสตี้จึงหนนกวยค่ะเนาะสั่งวา่าคาเฮ้าสอนดูลายลาดพิษลาดเปืงกว่าในก็แค้นต่อปวดว่างข้างปล่อยปล่อยวา่างคลองปันคาเฮ้าเาสียกำขาเหมอสูงค่ะ